สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมนะครับ P.PRAROPศูนย์ติวราชการพัทลุง ซึ่งในแต่ละวันนะครับผมก็จะมีในส่วนของข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการนะครับตลอดจน เนื้อหาสรุปและก็แนวข้อสอบต่างๆมาพูดคุยให้กับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบบรรจุเข้ารับราชการกันอยู่ได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องต่อเนื่องนะครับนั่นก็คือเรื่องของความรู้ทั่วไปนะครับซึ่งก็จะเป็นชุดที่2แล้วนะครับ ความรู้ทั่วไปนะ2564นะครับไม่ใช่2565พิมพ์ผิดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดรับชมรับฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยเพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อไปกัน ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ข้อที่1นะครับ อันดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยหรือว่า MID นะ IMD นะประจำปี 2021 นะครับอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ คำตอบก็คือประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 28 นะครับ โดยขยับมาจากอันดับที่ 29 ในปี 2020 อันดับที่1นะครับได้แก่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อันดับที่ 2 ประเทศสวีเดน อันดับที่ 3 ประเทศเดนมาร์กแล้วก็อันดับที่ 4 ประเทศเนเธอร์แลนด์อันดับที่ 5 ประเทศสิงคโปร์นะครับประเทศสิงคโปร์นี่ เดิมในปี 2020 นะครับอยู่ในอันดับที่ 1 แต่ในปี 2021 นะครับก็ กระโดดมาอยู่อันดับที่ กระโดดถอยหลังนะครับไม่ได้กระโดดไปข้างหน้ามาอยู่อันดับที่ 5 ส่วนอีกประเทศที่น่าสนใจก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานะครับอยู่ในอันดับที่ 10 ประเทศจีนอยู่ในอันดับที่ 16 ข้อที่ 2 การว่างงานเสมือนหมายถึงอะไรนะครับคำตอบก็คือหมายถึงการทำงานนะครับไม่ถึงวันละ 4 ชั่วโมง ต่อไปนะครับกลุ่มควอดนะครับควอดเนี่ย QUAD นะครับคืออะไรคำตอบก็คือกรอบความร่วมมือทางด้านความมั่นคงนะครับประกอบด้วยประเทศสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นอินเดียแล้วก็ออสเตรเลียนะครับก็คือนโยบายที่จะปิดล้อมจีน นะครับนโยบายที่จะปิดล้อมจีน โดยอเมริกาแล้วก็พรรคพวกในพื้นที่นะครับก็ ร่วมมือกันนะครับเป็นกลุ่มความร่วมมือทางด้านความมั่นคงนะครับควอดเนี่ยไม่ได้เป็นกลุ่มความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจ ต่อไปข้อที่ 4 การประชุมล่าสุดของควอดมีสาระสำคัญอะไรบ้างคำตอบก็คือ 1. ความคืบหน้าในการเพิ่มการผลิตวัคซีนให้ถึง 1,000 ล้านโดสนะครับ 2. การเร่งดำเนินการเพื่อรับมือและเพิ่มการเฝ้าระวังปัญหาสภาพอากาศแปรปรวนและสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านพลังงานสะอาดนะครับการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาด ต่อไป3นะครับขยายความร่วมมือในการพัฒนาสภาพแวดล้อม โดยออก สภาพแวดล้อมนะครับ ที่เอื้อต่อการติดตั้งและกระจายสัญญาณ 5G อันนี้พิมพ์ผิดไปนะครับ ต่อไปการแบ่งปันข้อมูล การทำประมงผิดกฎหมาย ขยายความร่วมมือด้านเทคโนโลยีอวกาศ เพิ่มความร่วมมือด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับของผู้นำประเทศ ต่อไปก็ที่ 5 การซ้อมรบของกลุ่มควอดนะครับเมื่อเดือนมิถุนายน 2563 เกิดขึ้นในบริเวณใดคำตอบก็คือในประเทศอินเดียนะครับโดยใช้รหัส Malabar Naval Exercise อันนี้ก็ทั้งรหัสทั้งพื้นที่ประเทศนะครับก็จะต้องจำต่อไปยุทธศาสตร์ Made in China 2025 อยู่ในช่วงใดของประเทศจีนนะครับก็คือตอบแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 3 ระยะ 5 ปีนะครับก็คือตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2564 เป้าหมายก็คือทำในส่วนของ 5 ปีนี้เพื่อที่จะบรรลุในปีถัดไปก็คือปี 2025 ยุทธศาสตร์ Made in China 2025 มีเป้าหมายที่สำคัญอะไรบ้าง ตอบก็คือมุ่งพัฒนาประเทศจีนจากประเทศอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่เป็นประเทศการผลิตที่เข้มแข็งภายใน 10 ปีข้างหน้าก็คือปี 2025 แนวคิดหลักของ Made in China นะครับ มีอะไรบ้างคำตอบก็คือ 1. ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม 2. การผลิตที่มุ่งคุณภาพ 3. การผลิตที่มุ่งเน้นการพัฒนาไปสู่การผลิตสีเขียวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 4. การปฏิรูปโครงสร้างอุตสาหกรรมการผลิตเน้นการผลิตที่มีประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากรและพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพแก้ไขปัญหา เรื่องคุณภาพสินค้าและแบรนด์สินค้าของจีน เพราะว่าแบรนด์จีนเมื่อก่อนนะถ้าใครเห็นแบรนด์จีนก็คือ ต้อง เรียกอะไรต้องแบนปากเลยนะครับก็คือต้องเมินนะครับเพราะว่ามันดูแล้วเป็นสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพแต่เดี๋ยวนี้นะครับสินค้าจีนนะแบรนด์จีนนะหัวเว่ย Oppo Vivo อะไรเนี่ยนะครับมันก็เริ่ม มีคุณภาพนะครับไม่ใช่เริ่มมีคุณภาพมีคุณภาพมากด้วยนะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีใช้นวัตกรรมขั้นสูงขึ้นมาด้วยก็ถือได้ว่าเป็นการปฏิรูป ภาพลักษณ์ของแบรนด์สินค้าจีนขึ้นมาทีเดียวนะครับ การพัฒนาบุคลากรในด้านวิทยาศาสตร์และการสร้างนวัตกรรม ต่อไปข้อที่ 6 Belt and Road Initiative หรือ BRI คืออะไรนะครับ Belt and Road ก็คือโครงการเส้นทางสายไหมใหม่ของจีนนะครับซึ่งจะมีทั้งเส้นทางบกและเส้นทางทะเลเชื่อมโยงเศรษฐกิจของเอเชีย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอเชียตะวันออกเอเชียกลางตะวันออกกลางอเมริกาเหนือแล้วก็เอเชียใต้นะครับเอเชียใต้เข้าด้วยกัน โดยใช้ เป็นการเชื่อมโยงนะครับเส้นทางทางเศรษฐกิจนะครับดังเช่นที่เส้นทางสายไหมใน อดีตนะครับได้มีการ ส่งเสริม ความเจริญก้าวหน้าทางด้านการค้าของประเทศจีนมาแล้ว อันนี้ก็ต้องการ ยกระดับ เส้นทางสายไหมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเอามาปัดฝุ่นกันอีกครั้งหนึ่ง ใน ยุคปัจจุบันซึ่งมันมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น ต่อไปนะครับ AIIB คืออะไร AIIB นะครับก็คือธนาคารเพื่อการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเอเชีย ระเบียงเศรษฐกิจตาม BRI นะครับตามไอ้Belt and Road เนี่ยนะครับ มีอะไรบ้าง ตอบนะครับ จีนกับคาบสมุทรอินโดจีน จีนบังกลาเทศเมียนมาแล้วก็อินเดีย จีนบังกลาเทศเมียนมาอินเดียก็ทิศตะวันตกของไทยขึ้นไปนะครับทิศตะวันตกเฉียงเหนือขึ้นไป จีนกับปากีสถาน จีนกับเอเชียกลางนะครับ เส้นทางยูเรเซียนะครับ จีน มองโกเลีย แล้วก็รัสเซียก็ทางตอนเหนือของจีนขึ้นไป ต่อไปก็ที่ 9 โครงการความร่วมมือระหว่างจีนกับไทยตามแผน Belt and Road นะครับ Initiative หรือ BRI มีอะไรบ้าง ก็ตอบนะครับ เป็นโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง 2 เส้นทางนะครับ ได้แก่เส้นทางกรุงเทพหนองคาย แล้วก็เส้นทางหนองคายถึงเวียงจันทร์ นะครับ ต่อไป ข้อที่ 10 สะพานมิตรภาพไทยลาวปัจจุบันมีกี่แห่งที่ไหนบ้าง ปัจจุบันนะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวก็จะมีอยู่ด้วยกัน 6 แห่งได้แก่หนองคายกับเวียงจันทร์นะครับ มุกดาหารสวรรณเขตหนองคายเวียงจันทร์เนี่ยเป็น จุดแรกเลยนะครับ แล้วก็นครพนมกับคำม่วน แล้วก็เชียงของกับห้วยทราย บึงกาฬกับบริคำไซ แล้วก็ล่าสุดก็คือนาตาลกับละครเพ่ง ข้อ 11 นะครับ RCEP คืออะไร RCEP คำตอบนะครับก็คือ ข้อตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจของภูมิภาค Regional Comprehensive นะครับ Economic Partnership ข้อ 12 RCEP ประกอบด้วยกี่ประเทศ ตอบก็คือ RCEP นะครับมีสมาชิกอยู่ด้วยกัน 16 ประเทศ ได้แก่ประเทศอาเซียน 10 ประเทศนะครับ แล้วก็บวกกับจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อินเดีย ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์นะครับ ก็คือเอเชียตะวันออก เอเชียใต้ แล้วก็ไปฝั่งของออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แต่ประเทศที่ลงนามใน ข้อตกลงแล้วนะครับ ก็มีเพียงแค่ 15 ประเทศเท่านั้นนะครับ ยกเว้นอินเดียที่ยังไม่ได้มีการลงนามนะครับ สำหรับประเทศไทยนะครับ ก็ลงนามโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ โดยที่มีนายกรัฐมนตรีนะครับ ลงนามเป็นพยาน ข้อ 13 แผนการกระตุ้นเศรษฐกิจเร่งด่วนเพื่อตอบสนองปัญหาโควิดของประธานาธิบดีโจไบเดนเรียกว่าอะไร คำตอบก็คือ American Rescue Plan Act นะครับ 14 นโยบายเร่งด่วนของประธานาธิบดีโจไบเดนมีอะไรบ้าง ตอบ 1 นะครับยับยั้งกระบวนการถอนตัวของ สหรัฐอเมริกาออกจากองค์การอนามัยโลกนะครับทรัมป์มาทีเดียวนะครับ เปลี่ยนมิตรเป็นศัตรู ถอนตัวออกจาก องค์กรระหว่างประเทศต่างๆนะครับก็คือนโยบาย American First นะครับของทรัมป์แล้วก็ในส่วนของไบเดนมาก็มารื้อหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับก็เหมือนกับที่ทรัมป์นะครับไปรื้อของประธานาธิบดีคนก่อนนะครับก็อยู่คนละพรรคกัน ยกเลิกคำสั่งห้ามพลเมืองจากประเทศมุสลิมเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ นโยบายของทรัมป์ก็ต้องการทรัมป์นี่แนวคิดของเขาเป็นลักษณะชาตินิยมค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ก็ ต้องการรักษาไว้ซึ่งผลประโยชน์ของคนอเมริกันเพราะว่าในอเมริกันเนี่ยนะครับในอเมริกาเนี่ย มีประชากรที่อพยพย้ายถิ่นฐานเข้าไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ51ล้านคนนะครับจากประชากรอเมริกา300กว่าล้านคนก็ถือได้ว่าเป็น จำนวนที่เปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากนะครับยุติการสร้างกำแพงแนวพรมแดนที่ติดกับประเทศเม็กซิโก จัดการปัญหาความไม่เท่าเทียม นะครับการกีดกันการแบ่งแยกเชื้อชาติ ปกป้องสิทธิของผู้มีความหลากหลายทางเพศนะครับคนเกิดมามีเพศเดียวแต่ว่าไปเปลี่ยนตอนหลังเป็น เพศที่2เพศที่3เพศที่4นะครับตอนนี้ มันมี เพศทางเลือกเยอะมากนะครับ ต่อไปนะครับฟื้นฟูความเชื่อมั่นใน หมู่ มวลพันธมิตรเก่าแก่ของสหรัฐอเมริกาให้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เหมือนกับที่ว่านะครับทรัมป์เนี่ยนะครับเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนมิตรเป็นศัตรูไปเยอะ ต่อไปนะครับวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของประเทศจีน ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีนะครับ mRNA เดิมของจีนนั้นนะครับจะมุ่งไปทางด้านเทคโนโลยีเชื้อตายนะครับแต่พอ ตอนหลังเนี่ยเชื้อวัคซีนมันมีการพัฒนามันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ จีนเลยหันมาใช้เทคโนโลยี mRNA ด้วยนะครับ คำถามก็คือมีชื่อเรียกว่าอะไรนะครับ คำตอบก็คือฟูบิไตนะครับฟูบิไตน่าจะอ่านว่าฟูบิไตนะครับ ต่อไปข้อ 16 ในปี 2020 ประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลกได้แก่ประเทศใด คำตอบนี้ไม่ยากนะครับเพราะว่าเป็นประเทศที่มี เศรษฐกิจใหญ่มากนะครับนั่นก็คือ ประเทศ สหรัฐอเมริกานะครับ อันดับที่2ก็ประเทศจีนนะครับตามมา เรื่อยๆนะครับอันดับที่3ก็ยังคง ยึดมั่นอยู่ก็คือประเทศญี่ปุ่นอันดับที่4ก็เป็นประเทศเยอรมนีนะครับเยอรมนี อันดับที่5ประเทศอังกฤษอันดับที่6ประเทศอินเดีย นะครับเดิมอินเดียเนี่ยอยู่ที่4นะครับ ก็ ถูกเยอรมนีแล้วก็อังกฤษนะครับแซงก็ไป ก็โดนเอาอินเดียในปี 2020 ก็โดนเอาเรื่องของโควิดเยอะด้วยนะครับอันดับ 7 ก็ประเทศฝรั่งเศสอันดับ 8 นะครับประเทศอิตาลีนะครับแล้วก็อันดับ 9 ประเทศแคนาดาส่วน อันดับ 10 นะครับก็เป็นอีกหนึ่งประเทศทางเอเชียนั่นก็คือประเทศเกาหลีใต้นะครับส่วนพี่ไทยก็ มองไม่เห็นนะครับในตาราง ต่อไปก็ 17 นะครับแผนช่วยเหลือชาวอเมริกันนะครับหรือ American Rescue Plan เป็นโครงการช่วยเหลือครั้งใหญ่รอบที่ 3 ซึ่งคิดเป็นเงิน 2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยองค์ประกอบหลักๆได้แก่การใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับตอบก็คือ 1 นะครับแจกเช็คเงินนะครับ 1,400 ดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 42,000 บาทนะครับให้กับทุกคนนะครับต่อคน แต่จำนวนจะลดลงเป็นขั้นสำหรับคนที่มีรายได้สูงกว่านะครับ ต่อไปนะครับขยายเวลา ให้เงินคนว่างงานไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมเพื่อช่วยคนตกงานระยะยาวที่มีมากกว่า 11 ล้านคน ต่อไปนะครับพ่อแม่ของเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีจะได้รับเงินช่วยเหลือรายเดือนเป็นเวลา 1 ปี เงิน 70,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเพื่อเพิ่มโครงการตรวจและ ให้วัคซีนโควิด -19 นะครับให้เงินช่วยเหลือโรงเรียนและมหาวิทยาลัยให้กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง ให้เงินช่วยเหลือธุรกิจรายย่อย นะครับและก็อุตสาหกรรมต่างๆให้กลุ่มเป้าหมาย ในกลุ่มเป้าหมายนะครับแล้วก็ให้ทุนรัฐบาลท้องถิ่น ข้อ 18 เงินเฟ้อคืออะไรนะครับเงินเฟ้อก็คือไอ้ เงินเท่าเดิมแต่ไปซื้อสินค้าได้น้อยลงนั่นเองนะครับก็คือภาวะที่ระดับราคาโดยทั่วไปของสินค้าและบริการเพิ่มสูงขึ้น เรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง ทำให้คนที่มีรายได้เท่าเดิมนะครับมีรายได้ที่แท้จริงหรืออำนาจที่จะซื้อลดลงก็คือเรามีเงินเดือนเดือนหนึ่ง 20,000 บาทนะครับปกติมันก็ซื้อได้10 อย่าง แต่ไอ้เงินเดือน 20,000 บาทเนี้ยนะครับ พอเกิดเงินเฟ้อก็คือมันไม่สามารถที่จะซื้อ10 อย่างได้แล้วนะครับมันไม่พอนะ ต่อไปก็19นะครับวัฏจักรของเศรษฐกิจแบ่งออกเป็นกี่ระยะอะไรบ้าง วัฏจักรของเศรษฐกิจนี้ก็จะแบ่งออกเป็น4ระยะนะครับประกอบด้วยระยะที่1นะครับ ระยะเศรษฐกิจรุ่งเรืองนะครับอันนี้พิมพ์ผิดนะครับระยะที่2ระยะเศรษฐกิจหดตัวระยะที่3ระยะเศรษฐกิจตกต่ำ ระยะที่4ระยะเศรษฐกิจฟื้นตัว แล้วก็ ข้อที่20นะครับ การว่างงานแอบแฝงหมายถึงอะไรนะครับตอบคือการว่างงานที่ มองไม่เห็นว่ามีการว่างงานเกิดขึ้น บุคคลยังคงทำงานอยู่แต่ทำงานในระดับที่ต่ำกว่าความรู้ความสามารถของตนเองนะครับ อย่างเช่นในประเทศไทยเราเนี่ยมีการว่างงานแฝงมากนะครับ จบปริญญาตรีแต่มาทำงาน เป็นลูกจ้างเดือนหนึ่ง 6,000 7,000 นะครับ 4-5,000 ก็ยังมีนะครับ นี่ก็คือเป็นการว่างงานแฝงนั่นเอง ข้อ 21 นะครับ การแก้ไขปัญหาการว่างงานอันเนื่องมาจากภาวะเศรษฐกิจหดตัวหรือเศรษฐกิจตกต่ำให้ดำเนินการอย่างไรเมื่อเกิดภาวะ การว่างงานนะครับ อันเนื่องมาจากเศรษฐกิจหดตัวหรือเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยก็คือเศรษฐกิจมันไปในทางที่ติดลบนะครับ รุ่งเรืองกับ ฟื้นตัวเนี่ยก็คือมันไปในทางที่เป็นบวก ก็ให้ใช้นโยบาย 2 นโยบายก็คือใช้นโยบายการเงินนะครับ นโยบายการเงินโดยการเพิ่มปริมาณเงินเข้าไปในระบบนะครับ อย่างเช่นที่รัฐบาลทำนะครับ ก็คือเป็นการโอนเงินให้กับ ประชาชนนะครับผ่านกระเป๋าตังค์อิเล็กทรอนิกส์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ใช้นโยบายการคลังก็คือโดยการเพิ่มการใช้จ่ายของรัฐบาลนะครับ ก็ลงทุนไปในโครงการโครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆนะครับ เพื่อเป็นการเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมา หรือการลดอัตราภาษีนะครับ เพื่อที่จะให้ธุรกิจมัน เดินอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็เป็น ความรู้ต่อไปชุดที่2นะครับ ที่นำมาฝากกับน้องๆทุกคนนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดใคร รับชมรับฟังแล้วนะครับ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ไฟล์เอกสารในการสอบไม่ว่าจะตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็แอดไลน์กันมาที่เบอร์ 0935804018 แล้วก็ บอกว่าจะสอบตำแหน่งอะไรนะครับ ก็ปรึกษาพูดคุยกันได้ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ